สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มมาอัปเดตที่ดินแปลงสวยแปลงงามของเราค่ะ บ้านสวนสายคลองสิบสี่ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่เราแบ่งขาย มีทั้งเงินสดและเงินผ่อนค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ เงินสดของเราก็สามารถนำมาผ่อนได้ที่ สอง ปีค่ะนะคะ ที่ดินของเรานะคะ ว่าง สาม แปลง ขนาด สองร้อย ตารางวานะคะ แล้วก็ สี่ร้อย ตารางวา หนึ่ง แปลงค่ะ ทุกแปลงนะคะ ถมสูงกว่าระดับถนนประมาณ ยี่สิบ เซนค่ะ ส่วนถนนนะคะ ก็จะเป็นถนนหินคลุกนะคะ กว้าง หก เมตรนะคะ ห่างจากนั่น นั่นนะคะ เป็นถนนเลียบคลอง สิบสี่ เข้ามาแปลงที่ว่างก็ ร้อย เมตรค่ะ ไฟฟ้าประปามีให้พร้อมหมดเนาะ แล้วก็มีการเข้ามาอยู่อาศัยจริงค่ะ ของลูกบ้านนะคะ ที่ชื่นชอบบ้านสวนวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะค่อนข้างเยอะคึกคักนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศของบ้านสวนเกษตรนะคะ ที่ดินนะคะจะหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ลมเย็นสบายนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศเพื่อนบ้านสวนค่ะ ขนาด สองร้อย ตารางวานี้จะราคาที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ดาวที่ สองแสน เนาะ ถ้าหากกรณีผ่อนแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ผ่อนได้เลยนะคะ ยี่สิบสี่ งวดค่ะ เนี่ยค่ะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ สามแปลง สี่แปลง ทุกแปลงเลยนะคะ ทั้ง สองร้อย และ สี่ร้อย ตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านก็จะมาปลูกกล้วย ปลูกผักนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนแปลง เอ หนึ่ง ก็จะทำบ้านแน่นหนาถาวรมากเนาะ เป็นบ้านสองชั้นดูวิวนะคะ วิวสวน วิวทุ่งนาค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นทำเลที่ใกล้นะคะ แล้วก็ห่างจากฟิวเจอร์ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ สามสิบห้า กิโลนะคะ แล้วก็เข้าไปกรุงเทพก็ประมาณ ห้าสิบ นาทีก็ถึงเนาะ ห่างจากอบต.หนองเสือก็ประมาณ ห้า กิโลค่ะ อบต.ศาลาครุก็ หนึ่ง กิโลค่ะ ที่นี่ห่างจากถนน สามศูนย์ห้า ประมาณ สิบสี่ กิโลค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สองร้อย ตารางวา เก้าแสนแปดหมื่น ทักติ๋มมานะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สวัสดีค่ะ